ไทยมาเหนือ ทำเอาเขมรช็อกคาเก้าอี้ หลังท่านสีหศักดิ์ตัวแทนไทยตบหน้าเขมรแตกกลางเวที ยู เอ็น ซัดเขมรตอแหลหลอกลวงโลก เล่นบทเหยื่อ บิดเบือนและยั่วยุต่อเนื่อง เผยธาตุแท้เขมรคาเวทีนานาชาติให้ทั่วโลกได้เห็น ทำเอาเขมรเลิ่กลั่กไปไม่เป็นกันเลย โดยก็เป็นไปตามคาดจริงๆครับ หลังจากเขมรเล่นเกมยั่วยุจัดฉากสร้างสถานการณ์ที่ช่องอานม้า ยิงถล่มทั้งปืนกลและปืนครกมายังฝั่งไทย แล้วก็ตอแหลว่าไทยยิงก่อน เพื่อนำไปฟ้องคณะ ไอ โอ ที แต่ทว่าแผนของเขมรยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะต่อมาสดๆร้อนๆ เขมรก็นำเรื่องนี้ไปฟ้องที่ ยู เอ็น อีกซะด้วยเพราะมาล่าสุดนะครับ เช้านี้ก็ได้มีรายงานทันทีว่านายปรักสุคนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศของเขมรได้ขึ้นกล่าวในที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น จี เอ ที่นครนิวยอร์กเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน โดยมีการพูดถึงประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยและเขมรพร้อมกล่าวหาว่าไทยละเมิดอธิปไตยและสิทธิของชาวเขมรในสุนทรพจน์ของเขาต่อที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติครั้งที่ แปดสิบ รวมถึงบอกว่าไทยเพิกเฉยต่อการใช้กลไกที่ได้ตกลงกันไว้และเลือกที่จะใช้กำลังทำลายความพยายามเพื่อสันติภาพพร้อมกับเน้นย้ำว่าเขมรได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดและสนับสนุนให้เกิดการแก้ไขปัญหาด้วยแนวทางสันติดังนี้ โดยระบุว่าการกระทำเหล่านั้นเป็นการละเมิดสิทธิและศักดิ์ศรีของประชาชนชาวเขมรผ่านการบังคับขับไล่และการขู่ว่าจะบังคับใช้กฎหมายภายในประเทศในดินแดนของเขมรนายปรักสุคนยังกล่าวว่าเพื่อนบ้านดังกล่าวโดยไม่ได้เอ่ยชื่อประเทศไทยโดยตรงได้หันไปใช้กำลังแทนที่จะใช้กลไกที่ตกลงกันไว้โดยอ้างอิงแผนที่ฝ่ายเดียวแทนที่จะเป็นแผนที่ที่เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติที่จัดทำขึ้นภายใต้สนธิสัญญาที่ผูกพันทั้งสองประเทศซึ่งเขาเน้นย้ำว่าการกระทำเหล่านี้เป็นการบ่อนทำลายการสร้างความไว้วางใจและความพยายามเพื่อสันติภาพเขายังย้ำถึงความกังวลอย่างยิ่งของเขมรเกี่ยวกับการขับไล่พลเรือนของตนภัยคุกคามจากการบังคับใช้กฎหมายภายในประเทศกับพวกเขาและการพลัดถิ่นของครอบครัวจากที่ดินที่พวกเขาอาศัยมานานหลายทศวรรษแถมพูดว่าวิธีการควบคุมดินแดนในส่วนของแนวชายแดนที่ยังไม่ได้มีการปักปันอย่างชัดเจนเช่นนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงการไม่ใส่ใจต่อข้อตกลงที่ได้ทำไว้ไม่เพียงแค่เงื่อนไขของการหยุดยิงเท่านั้นแต่ยังรวมถึงพันธกรณีร่วมกันในการแก้ไขปัญหาชายแดนด้วยโดยเขากล่าวเสริมถึงสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นการโจมตีโดยไม่มีการยั่วยุต่อกองกำลังเขมรในพื้นที่อันเซะหรือช่องอานม้าในเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเขาย้ำว่าเขมรได้ปฏิเสธอย่างหนักแน่นต่อข้อกล่าวหาที่ว่ากองกำลังเขมรเป็นผู้ริเริ่มการปะทะซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงกองทัพของเราไม่ได้เปิดฉากยิงก่อนและไม่ได้ตอบโต้ต่อการยั่วยุแต่อย่างใดนะโอ้ตอแหลมาเต็มจริงๆแต่ทว่าจะมีคนเชื่อไหมก็อีกเรื่องนะน้องเหมนเพราะต่อมาเลยนะครับทางฝ่ายไทยก็เตรียมพร้อมตบหน้าเขมรแล้วหลังจากฝ่ายเขมรได้พูดเสร็จไป ฝ่ายไทยนำโดยนายสีหศักดิ์ พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนไทยได้ขึ้นกล่าวถ้อยแถลงต่อที่ประชุม สมัชชาสหประชาชาติสมัยที่ แปดสิบ โดยได้ออกมาตอกหน้าเขมรแบบเต็มๆ พร้อมชี้ชัดให้โลกได้เข้าใจว่าเขมรกำลังเล่นบทเหยื่อ บิดเบือนและโกหกโลกอยู่ โดยท่านได้เน้นย้ำบทบาทของประเทศไทยในฐานะผู้สนับสนุนพหุภาคีนิยม ผู้รักษาสันติภาพ ผู้ปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนซึ่งเราก็ขอนำเฉพาะเนื้อหาสำคัญตอนหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้รับฟังต่อถ้อยแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศประเทศไทย ในบทบาทผู้รักษาสันติภาพและการยืนหยัดเพื่ออธิปไตย โดยได้กล่าวว่า เรียนท่านประธานท่านผู้มีเกียรติ ประเทศไทยตั้งใจที่จะทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มกำลัง ในฐานะผู้รักษาสันติภาพกำลังพลของเรายังคงปฏิบัติหน้าที่ในหลายภูมิภาคทั่วโลกเพื่อช่วยเหลือและสร้างชีวิตใหม่ให้แก่ผู้คนที่ต้องแตกสลายจากความขัดแย้ง เราภูมิใจที่ประเทศไทยได้กำจัดพื้นที่ปนเปื้อนทุ่นบึ้มไปแล้วกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใต้อนุสัญญาห้ามทุ่นบึ้มสังหารบุคคล ซึ่งไม่ใช่เพียงการปฏิบัติตามพันธกรณี หากแต่เป็นการคืนผืนดินที่ปลอดภัยให้แก่ชุมชนของเรา เพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตและเติบโตได้อีกครั้ง แต่การปกป้องประชาชนของเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภารกิจเราต้องเผชิญกับความท้าทายที่ไร้พรมแดน ไม่ว่าจะเป็นการอพยพจากความขัดแย้ง ภัยพิบัติ หรือแม้แต่การก่ออาชญากรรมไซเบอร์ที่กระทบผู้คนเป็นวงกว้าง ซึ่งล้วนแต่ต้องการความร่วมมือระดับนานาชาติตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ประเทศไทยได้มอบที่พักพิงแก่ผู้พลัดถิ่นจากเมียนมา และในวันนี้เรายังมอบโอกาสให้พวกเขาสามารถทำงานมีศักดิ์ศรีและมีส่วนร่วมในสังคมไทยแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเราในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและหาทางออกที่เป็นรูปธรรม ขณะเดียวกันเราตระหนักว่าภูมิภาคคือรากฐานของสันติภาพและความมั่นคง การสร้างประชาคมอาเซียนที่แข็งแกร่งต้องยืนอยู่บนรากฐานนี้แต่ความท้าทายยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะสถานการณ์ในเมียนมาที่ยังน่ากังวล ประเทศไทยยังคงยืนยันเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหันหน้าเข้าสู่กระบวนการเจรจาและสันติภาพที่ยั่งยืนแม้แต่กับประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุดก็ยังอาจเกิดข้อพิพาทได้ โดยสถานการณ์ปัจจุบันกับเขมรไม่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย แต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าสันติภาพเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรืองของเรามีความเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น เพราะเราคือครอบครัวเดียวกันในอาเซียน อย่างไรก็ตามน่าเสียใจที่เขมรยังคงนำเสนอข้อเท็จจริงบิดเบือนบนเวทีโลก ข้อกล่าวหาที่ห่างไกลจากความจริงเหล่านี้ไม่ได้สะท้อนสถานการณ์ที่แท้จริงเหยื่อที่แท้จริงคือทหารไทยที่เสียขาจากทุ่นบึ้ม เด็กที่โรงเรียนถูกยิงถล่ม และพลเรือนผู้บริสุทธิ์ที่ถูกโจมตี ประเทศไทยเปิดพรมแดนด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรมมาตั้งแต่ปลายทศวรรษ หนึ่ง พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อรับชาวเขมรหลายแสนคนที่หนีสงครามกลางเมือง และแม้หลังจากนั้นเรายังมีบทบาทสำคัญในการสร้างและฟื้นฟูเขมรหลังข้อตกลงสันติภาพปารีส เพราะเราเชื่อมั่นว่าสันติภาพของเขมรคือผลประโยชน์ของประเทศไทย เพราะนี่คือสิ่งที่เพื่อนบ้านพึงปฏิบัติต่อกัน ท่านประธานการหยุดยิงในปัจจุบันยังคงเปราะบาง การยั่วยุและการละเมิดอธิปไตยของไทยโดยเขมร ไม่ว่าจะเป็นการระดมพลเรือนเข้าสู่ดินแดน หรือการยิงโจมตีทหารไทย รวมถึงการส่งโดรนสอดแนม ล้วนบ่อนทำลายความสงบและเสถียรภาพตามแนวชายแดน ผมขอย้ำอย่างหนักแน่นว่าประเทศไทยยืนหยัดเพื่อสันติภาพเสมอมา และจะทำทุกวิถีทางเพื่อหาทางออกที่สันติสำหรับปัญหาที่เผชิญอยู่กับเขมร ขณะเดียวกันไทยจะไม่ลังเลที่จะปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของเราอย่างมั่นคงและแน่วแน่ วันนี้ทั้งสองประเทศกำลังยืนอยู่บนทางเลือกสำคัญว่าจะเลือกเส้นทางของการเผชิญหน้าอย่างต่อเนื่อง หรือจะเลือกเส้นทางของสันติภาพและความร่วมมือ ประเทศไทยเลือกสันติภาพเพราะเรามั่นใจว่าประชาชนของทั้งสองประเทศสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทย การเจรจาความไว้วางใจและความสุจริตมิใช่เพียงถ้อยคำ หากแต่เป็นหนทางข้างหน้าที่เรายึดมั่นและจะยังคงใช้หลักการนี้ในการทำงานร่วมกับอาเซียนนานาประเทศ และมหาอำนาจทั้งหลายเพื่อสันติภาพที่ยั่งยืนและความรุ่งเรืองร่วมกันของประชาคมโลก โดยถ้อยแถลงนี้ก็สะท้อนทั้งหัวใจของชาติและบทบาทของไทยในประชาคมโลกอย่างแท้จริงนั่นเองครับ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดลี่ ดราม่า